สูงอะครับ สมิธสูงแล้วตามมาก่อน ใส่ขาตั้งยัง ตามเลย
ทำนะ
ตาม สูง อันนี้เราทำการแกะมาเพื่อเราจะถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวเราก็เตรียมส่งรถให้ลูกค้าแล้วก็ทำการเก็บงานตั้งโปรในรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการส่งรถให้กับลูกค้าแล้วครับเนี่ยลูกค้าจะมารับรถแล้วนะครับผม เราก็จะตรวจเช็คก่อนนะครับก่อนที่เราจะปล่อยรถออกให้กับลูกค้าเนี่ย เราจะมีรอย mark นะครับตรงไหนที่เราแผ่นสคริปต์เราก็จะ mark คันนี้ทำช่วงล่างนะครับแล้วก็โช้คนะครับแล้วก็สปริงลูกค้าเคยทำไปแล้วนะครับ บอกช่วงล่างใหม่หมดเลยนะครับ ของช่วงล่างของเราจะเปลี่ยนใหม่ครับเราจะไม่อัดบูทนะครับเราก็จะเปลี่ยนอะไรใหม่หมดเลยครับเหมือนว่าปีกนกเนี่ยมาทั้งแท่นเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนทั้งเหล็กเลยครับเราไม่ได้ทำการ ซื้อบูทใหม่แล้วก็มาอัดเราก็ทำการเปลี่ยนตรงรุ่นตรงสเปคของโตโยต้าเลยนะครับผมทุกคนจากโรงงานนะครับ โช้คนะชุดใหญ่ครับคันนี้แล้วก็จะมี spacer ล้อด้วยนะครับของ Bixel นะผมทุกคนดูนะ ถ้าไม่มี spacer ล้อมันจะอยู่ข้างในครับอันนี้มี spacer ล้อจะยื่นออกมานิดนึงจะทำให้ balance รถเราดีขึ้นเวลาเราขับมันก็จะรู้สึกว่าแน่นอะทรงตัวมากขึ้นนะผมทุกคน สปริงก็สปริงของ JBP นะครับ สปริงตัวนี้ดีเวลารอยต่อเวลาเราขึ้นลูกระนาดอะไร รถมันจะต่อตึ๊บๆจะไม่ค่อยได้ความรู้สึกแบบว่ารถขึ้นเนินหรือว่ามีรอยต่อช่วงรถต่อถนนอะไรเงี้ยช่วยเรื่อง นี้เยอะนุ่มขึ้นอะไรขึ้นนะครับผมทุกคนช่วยได้หลายอย่างนะครับผมทุกคน โช้คก็เชอินนะครับผมสปริงก็ JBP ครับ ผ้าเบรกก็ JBP ครับนี่ spacer ของ Bixel ครับผมทุกคนดูนี่ spacer ล้อ จะทำให้ช่วยเรื่องการเกาะถนน ดีขึ้นมากกว่าเดิมครับผมทุกคน จานก็จะเป็นจาน FS นะครับผมทุกคนจานใหม่แล้วเขาเคยทำระบบเบรกของกับเรามาชุดใหญ่มาแล้วครับผมคันนี้ครับ นี่นะครับ เราทำงานเสร็จปุ๊บเราก็จะทำการถ่ายนะเพื่อเก็บงานส่งรถให้กับลูกค้าครับผม